That zombie fell on me, fell on me, just out of nowhere, no one telling me, telling me, caught off guard.
สวัสดีครับนี่ก็พบกับผมในรายการคนเดิมกับ fillGaming อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น ซีซีสกันต่อเลยนะครับคลีซีสก็ได้อะ คลีซีสนะครับ ว่าจะมารีวิวดาไททันทาวครับ เรามาเล่นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นไททัน 60 M ใจ ถ้าเกิดยังไม่มีใครเข้าผมจะตัดคลิปไปก่อนนะครับ อ่ะ มากันเลยครับ กว่าจะหาคนเข้ามาได้ครับ นี่ครับดูจากมือก็น่าจะรู้เลยนะครับ นี่ไททันครับ ให้ดูให้ดู ตึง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  นี่เห็นแค่มือครับ เราต้องออกไปข้างนอกครับ นี่นี่ อุ้ย ยังไม่ทันเริ่มเลย
โอ้ยแล้ว
อ้ว อ้ว รัวรัวนะ ทำเป็นสายย่อ
โยโยโย
เอาย่อย่อย่อ มา เราเอาจริงนะครับ เมื่อกี้ถ่ายรูปไว้นะครับ เพื่อเอาทำปกคลิปครับ เราต้องขึ้นตรงนี้ครับ แต่ผมว่าไม่ปลอดภัยว่ะ ผมเนี่ยจะเป็นไททันหรือเปล่า ชัดเจนครับ ผมเป็นไททัน ซวยแล้ว อย่าเสียงดังไปนี่หว่า ขออภัยด้วยนะโอ้ตอนนี้ผมมาเกิดบนไททันครับ เหม็นไททันมาหือมานะครับ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ไหมครับ ผมจะโดดลงไปแล้วนะครับ What is the caution โดดถึงนี่คือจะลอยมากครับ โอ้ย สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว เอาตัวไม่รอด ต้องออกก่อนครับ ต้องออกก่อน โอ้ย ตาย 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 แกะ แกะ
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วเลย ไหนคนอยู่ไหนแม่กันมั่ง เราลงบนมือไททันก่อนนะครับ ในบ้านนั้นหนึ่งคนหรือเปล่า รู้สึกมันจะมีข้างล่างตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อน
เลยอ่ะ
เผื่อไม่มีนะครับ Solid Chase the Wood มอง ทุกคนนั่นก็มีหัวใจนะ อย่ายิงผมเลย พวกคุณนี่โหดร้ายอ่ะ โหดร้ายจัง เดี๋ยวผมจะให้คนลงไปยืนบนมือไททันได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ นี่มีรูให้ลงไปด้วย ทุกวันจะมีโอกาสมากมาย อินเด็กซ์เตอร์ฮัวสไตรเกอร์ ถ้าเรายิงได้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนกำลังลงอยู่ครับมีคนลงอยู่ โอ้โห เรียบร้อย มา
แบบสั้นนิดเดียว
เดี๋ยวผมจะปรับแต่งเพิ่มด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังมีบ้านแค่นิดเดียว เรียบร้อยครับ โจโปย ดูที่มันจะขึ้นตรงไหนกันเยอะแยะตรงนั้นนะครับ แต่เราจะมาตรงนี้ครับ เหตุผลน่ะเหรอ ง่ายครับ <laughs> เผื่อแบบซอมบี้จะไปเกิดตรงกัน ตรงนั้นนะตรงนั้นนะตรงนั้น เสียวจังเสียวจัง นั่นไงกูว่าแล้ว อินเด็กสเตอร์แลนด์อีกมากมาย ในเด็กสเตอร์แลนด์ มันคงไปเกิดข้างบนกันแล้วแหละไททันน่ะ <laughs> แมปไททันนะ สวยงามมาก มีกำแพงด้วย อุ้ยตก มาแล้วมาแล้ว อินเด็กสเตอร์แลนด์มากมาย ในเด็กสเตอร์แลนด์ ขึ้นมาก่อนครับ ตกอีกแล้วอ่ะ โอ้ยกูไม่ได้บอกมาตรงนี้ แล้วถ้าเกิดสัตว์ประหลาดมานี่จะชิบหายรู้ไหม ตรงนี้แหละ โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด ไททัน60 เมตรปะลึกปะเลอตืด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  ตืด เรียบร้อยครับ เรานี่ได้ให้ก่อนเพื่อนเลยครับโดนลุม3ตัวรวดครับสุดยอดครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับจากคนบ้าครับ โอ้ตอนนี้ครับผมก็ขึ้นมาที่เดิมแล้วครับ เพราะว่าตรงนั้นมันต้องมีศัตรูอีกมากมายตรงนี้นะตัวนี้ โอ้ไม่ก็ ดูดูดูดีดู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  ตีจุนเตียวดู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  ดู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 ไม่เคย แน่จริงแล้วมึงอย่าตายหรือเปล่าล่ะ ก็วิ่งมาหาระเบิดมันอยู่อีกไม่ไกล ยิงซอมบี้แล้วมันก็เลยหนีไป เก็บกระสุนที่อยู่ในห้องแอบแถวนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ซอมบี้นั้นหนี ไม่ใช่ละเพลงเฮียอะไรวะ มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าลงมาพี่น้อง น้องพี่น้องพี่เบลลี่พี่เบลเลอร์ เรียบร้อย เก็บกระสุนก่อน เรียบร้อยครับ มันรู้สึกเหมือนมีคนตายว่ะ เราต้องอยู่ตรงนี้นะโอ้ยซอมบี้มาซอมบี้มา มันไปไหนวะ ปืนกูแรงขึ้นแล้ว เดี๋ยว มีพอแล้วที่ไททันมันอยู่ข้างบน เรียบร้อยครับ damage 120แรงสุดคู่ครับ map มันกว้างครับมาละมาละ ที่พอแล้วที่ไททันนั้นใกล้ๆมาอยู่ไหนอยู่ไหน คนอยู่จุดไหนวะ เย้ ตอนนี้ครับ ดีพอแล้วอย่าผมตัดคลิปก่อนนะครับมาต่อกันเลยครับ โอ้ยไททันไททันไททันโอ้ยโคตรไททันเลยพัดไงพัดไง ตอนนี้ครับโอ้ยโอ้โหกลางหัวครับที่ขวานทองครับสุดยอดสำหรับ part นี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ